เอาครับเกมการแข่งขันเริ่มนะครับ เป็นทางฝั่งของนครราชสีมาเปิดฉากด้วยบอลยาวเลยครับโดนโขกสกัดมาได้วรวุฒิศรีสุภา กฤษดานนทรัตน์โดนบีบเอาจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหลองยิงโอ้โหต้องปัดทิ้งครับ โอ้โหจังหวะนี้เกือบไปเหมือนกันนะครับเอาครับเดมาอิโตะเปิดลูกนี้มาเสาแรกเซนิโอมงโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเซนิโอจูเนียร์ประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้และเป็นประตูแรกนะครับที่ทำให้ระยองขึ้นนำแล้ว
เพียงแค่แปดนาทีเท่านั้นเองครับมานินมังกรก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับ
คริสปิมสหรัฐเปิดมาสวยเลยจังหวะนี้อีโตะโอ้โหเจ้าสาวจะซ้ำอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ถลำไปครับโอ้โหเซนิโอก็จะเซตบอลกันในแดนหลังซะเป็นส่วนใหญ่รัฐศาสตร์ได้บอลรัฐศาสตร์เปิดโด่งเข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฮิโรทากะมิตะ โอ้โหทำประตูตีเสมอครับให้กับนครราชสีมาได้ แล้วเสียตำแหน่งแล้วด้วยจังหวะนี้ลองดูครับเอาครับทางซ้ายมาเดนิสกาเบเล่หลุดเข้ามาเดียวเดียวแล้วโดนสกิด อ้าวแบบนี้ตัวสุดท้ายหรือเปล่า
ให้ดิ เดนนี้สตกใจ ถูกฝังแล้วป่ะจาน
แก้ขัดเลยนะฝั่งเดนิสเดนิสก็งงว่าเอ๊ะตกลงให้ใบแดงผมเหรอของนครราชสีมาลองซัดวิกตอร์โอ้โหปัดแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหลาลิชครับทำประตูให้กับนครราชสีมาหนีห่างเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับเอาละครับคราวนี้จะเป็นบอลบุกขึ้นมาของนครราชสีมาบ้างเดนิสกาเบเล่เดนิสจี้เข้าไปเข้าขวาขวาล็อกมาซ้ายซ้ายแล้วจริงโอ้โหลูกนี้ซ้ำอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลยครับ
เออ
แหมไม่ได้ครับโอ้โหล้ำหน้าไป มาใหม่อีกทีหนึ่งอิโตะ อิโตะแหวกช่องเลยเอาครับเข้าไปในกรอบเอาแล้วลูกนี้โดนเกี่ยวล้มลงไปนอกกรอบแต่เดี๋ยวมี วี เอ อาร์ เช็คนะครับ
ที่แน่โดนใบเหลืองไปแล้วนะครับอาบูซา เอาแล้วเป็นใบเหลืองที่สองครับของอาบูซาครับโดนใบเหลืองแรกไปก็ในครึ่งหลังนี่แหละครับ
เข้าขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โหไปตรงตัวจะซ้ำอีกทีหนึ่งยังได้อยู่บาติสต้าอีกทีหนึ่งก็ยังติดแต่งซ้ายซ้ายแล้วเปิดเข้าไปแล้วก็ลูกนี้ซัดโอ้โหไปตรงตัวอีก โอ้โห ไม่ได้ประตูตีเสมอครับระยองสุภวิทย์ โอ้โหเสียงนกหวีดยาวๆหมดเวลาการแข่งขันครับ ระยอง เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ